เด็กๆ คะวันนี้นะคะครูขวัญก็จะมาสอนเกี่ยวกับเทคนิคการจำไตรยางศ์หรือว่าอักษรสามหมู่ นั่นก็คืออักษรสูงนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูเรื่องไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่กันเลยค่ะ ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นั้นนะคะ ไตรยางศ์มีรากฐานมาจากคำว่า ไตร ซึ่งไตรแปลว่าสามค่ะ ส่วน องค์ ก็คือส่วนหรือด้านนั่นเองนะคะ ดังนั้นไตรยางศ์จึงแปลรวมกันได้ว่าสามส่วนนั่นเองค่ะ ใช้เป็นชื่ออักษรสามหมู่นะคะ ได้แก่ อักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูขวัญก็จะมาสอนเกี่ยวกับเทคนิคการจำอักษรสูงค่ะ ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เทคนิคการจำอักษรสามหมู่ นั่นก็คืออักษรสูงที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ อักษรสูง อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สบฤษี สอเสือ และหอหีบนั่นเองค่ะ เทคนิคการจำนะคะเด็กๆ มีวิธีการแบบการท่องจำอักษรสูง นั่นก็คือ ผี ผีมาจากผอผึ้งนะคะ ผี ฝาก ฝากมาจากฝอฝานั่นเองค่ะ ถุง ถุงมาจากถอฐานแล้วก็ถอถุงค่ะ ข้าว ข้าวมาจากขอไข่แล้วก็ขอขวดค่ะ สาร สารมาจากสอศาลา สบฤษี และสอเสือนั่นเองค่ะ ให้ ให้มาจากหอหีบค่ะ และฉันนั่นก็คือฉอชิงนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นเด็กผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาทำไมคะ เขาถูกผีหลอกนั่นเองใช่ไหมคะ อักษรสูงคือ ผีหลอกเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เห็นผีไหมคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าผีเขาถืออะไรอยู่ ผีเขาก็ถือข้าวสารนั่นเองค่ะ วิธีการท่องนั่นก็คือ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน อีกหนึ่งรอบนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน หรือถ้าใครเนี่ยจำไม่ได้ว่าอักษรไหนเนี่ยมีกี่ตัว ก็ให้ท่องซ้ำกันได้ค่ะนักเรียน เช่น ท่องว่า ผี ฝาก ถุง ถุง ข้าว ข้าว สาร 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 ให้ ฉัน อีกหนึ่งรอบนะคะ ผี ฝาก ถุง ถุง ข้าว ข้าว สาร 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 ให้ ฉัน ถ้าเราท่องแบบนี้นะคะนักเรียน เราก็จะทราบเลยว่า ผีก็มาจากผอผึ้ง ฝากก็มาจากฝอฝา ถุง ถุง มีสองถุงก็มาจากถอฐานแล้วก็ถอถุง ข้าว ข้าว ก็มาจากขอขวดแล้วก็ขอไข่ สาร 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 ก็มาจากสอศาลา สบฤษี และสอเสือ ให้ก็มาจากหอหีบค่ะ และฉันก็มาจากฉอฉิ่งค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ถ้าเราท่องอักษรสูง 11 ตัวนี้ได้ เราก็จะทำแบบฝึกหัดได้นั่นเองค่ะ
ค่ะครูขวัญนะคะต้องขอขอบคุณสื่อจาก YouTube นะคะ ก็คือเพจคุณครูวันธนาพาหนูเก่งนะคะ ที่มีทั้งความน่ารัก แล้วก็มีทั้งความรู้ค่ะ ให้ครูขวัญเนี่ยได้หยิบยืมนะคะ มาใช้ในการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนชั้นป .2 โรงเรียน Bannongpai อำเภอหนองยาป้อง จังหวัดเพชรบุรีในวันนี้ เรื่องที่ครูขวัญได้นำหยิบยืมนั้นก็คือเทคนิคการจำอักษรสูง หรือไตรยางศ์นั่นเองนะคะ ขอขอบคุณสื่อดีๆ และมีความน่ารักของคุณครูวันธนาพาหนูเก่งมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เด็กๆ คะ เรามาเริ่มดูใบงานกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้นี้เราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับไตรยางศ์ไปแล้ว นั่นก็คืออักษรสูงใช่ไหมคะ สังเกตเห็นใบงานไหมคะนักเรียน ใบงานในที่นี้ก็จะมีทั้งอักษรกลาง อักษรสูง แล้วก็อักษรต่ำนั่นเองค่ะ แต่เราไม่ต้องทำอักษรกลาง และไม่ต้องทำอักษรต่ำนะคะ คุณครูจะเริ่มจากอักษรสูงก่อนนั่นเองค่ะ สำหรับใบงานแรกนะคะ เรื่องไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ค่ะ คำชี้แจงได้บอกไว้ว่า ให้นักเรียนระบายสีพยัญชนะไตรยางศ์ตามเงื่อนไขที่กำหนดให้ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดกัน เราเห็นไหมคะ แบบฝึกหัดนั้นได้กำหนดชื่อ นามสกุล ชั้น แล้วก็เลขที่มาให้กับเรา ดังนั้นนักเรียนต้องทำอะไรก่อนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นักเรียนต้องเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น แล้วก็เลขที่ก่อนนะคะ ในทุกๆใบงานเหมือนเดิมนะคะทำไมถึงต้องทำทุกใบงาน เพราะว่าครูขวัญเนี่ยอยากให้เราเนี่ยทำไมคะ เขียนชื่อ นามสกุล ชั้นเลขที่ได้อย่างคล่องๆนั่นเองค่ะ เขียนซ้ำๆ เขียนย้ำๆ เขียนบ่อยๆ ไม่ผิดไม่เสียหายอะไรนะคะ แถมเป็นข้อดีทำให้เราเนี่ยเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ได้คล่องนั่นเองค่ะ มาดูใบงานกันค่ะทุกคน ในใบงานแรกนะคะ เขากำหนดให้เรามีอักษรกลางสูงต่ำ เมื่อกี้นี้ครูขวัญได้บอกไปแล้วว่า เราจะทำแค่อักษรอะไรคะ อักษรสูงอย่างเดียวเท่านั้นนั่นเองนะคะ นี่ค่ะครูขวัญไฮไลท์ไว้ให้ เราจะทำแค่อักษรสูงอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งในอักษรสูงนี้เขาให้นักเรียนเนี่ยต้องระบายสีสีอะไรคะ คำตอบก็คือสีแดงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูขวัญจะไฮไลท์ไว้ให้ว่าอักษรสูงนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยระบายสีแดงนั่นเองค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามีพยัญชนะไหนที่อยู่ในอักษรสูงบ้าง จากเมื่อกี้นี้ที่เราท่องเกี่ยวกับไตรยางศ์สามหมู่เรื่องอักษรสูง เขาท่องว่าอะไรคะเด็กๆ ท่องว่า ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน หรือถ้าใครจำไม่ได้ว่าพยัญชนะแต่ละตัวนั้นมีกี่ตัว ก็อาจจะท่องว่า ผี ฝาก ถุง ถุง ข้าว ข้าว สาร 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 ให้ ฉัน ใช่ไหมเอ่ย เรามาดูกันค่ะนักเรียน ผี เริ่มต้นก็คือคำว่าผีเลยใช่ไหมคะ เริ่มแรกผีก็หลอกเราซะแล้วนะคะ เรามาดูค่ะว่าในที่นี้นะคะ ใน เค้กก้อนนี้นะคะ คัพเค้กก้อนนี้มีคำว่าผีหรือเปล่า หรือมีผอผึ้งหรือเปล่านะคะ มีใครเห็นบ้างเอ่ย ผอผึ้งอยู่ตรงไหนนะ เอาละค่ะครูขวัญเห็นแล้วนะคะ เด็กๆเห็นกันหรือยังคะ ผอผึ้งอยู่ตรงนี้ วิธีการก็คือให้นักเรียนเนี่ยระบายสีค่ะที่ผอผึ้งนะคะ หรือระบายขอบๆอย่างเดียวก็ได้ค่ะ เพื่อที่เรานะคะจะได้เห็นพยัญชนะอย่างชัดๆนั่นเองค่ะ เวลาที่ครูขวัญตรวจนะคะครูขวัญก็จะได้มองเห็นได้ง่ายนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ผีผ่านไปแล้ว ลำดับต่อไปคืออะไรคะ ฝาก ผีฝากนะคะ ฝากก็ต้องใช้ฝอฝา นักเรียนเห็นฝอฝาไหมคะ ฝอฝาอยู่ในคัพเค้กก้อนนี้อยู่ตรงไหนนะ เอาล่ะครูขวัญเห็นแล้วนะคะ ฝอฝาอยู่ตรงนี้นั่นเอง นักเรียนก็ระบายฝอฝานะคะ ระบายวงกลมด้านข้างนอกก็ได้นะคะ หรือว่าจะระบายข้างในก็ได้ แต่ว่าต้องระบายให้สีไม่แจ่มนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดนักเรียนระบายสีแจ่มจนเกินไป พยัญชนะก็จะหายไป ดังนั้นนักเรียนต้องระบายสีบางๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ระบายห้ามออกนอกเส้นกรอบวงกลมนี้ด้วยนะคะ ผีฝาก ผีฝากอะไรคะ ลำดับต่อไป ผีฝากถุง ใช่ไหมคะ ต้องหาอะไรคะ หาถอถุง ถอถุงอยู่ไหนนะ เจอไหมคะนักเรียน ครูขวัญเจอแล้วนะคะถอถุงอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะแล้วก็ระบายที่ถอถุง ค่ะเด็กๆนอกจากถอถุงแล้วนะคะนักเรียนต้องหาถออะไรต่อคะมีใครทราบบ้าง ผีฝากถุง ถุงถุงมีทั้งหมด2ถุงใช่ไหมคะถุงแรกคือถอถุงถุงที่2คืออะไรคะถอฐานนั่นเองค่ะผีฝากถุงถุงก็คือถอถุงแล้วก็ถอฐานนะคะถ้านักเรียนท่องได้เนี่ยนักเรียนก็จะทำแบบฝึกหัดคัพเค้กก้อนนี้ได้นั่นเองนะคะ ดูแบบฝึกหัดต่อไปค่ะนักเรียน แบบฝึกหัดต่อไปนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นั่นเองนะคะคำชี้แจงได้บอกไว้ว่าให้นักเรียนเลือกคำไปเขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้องอีกหนึ่งรอบนะคะให้นักเรียนเลือกคำไปเขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะคำที่เขาให้มาก็ได้แก่ ทุเรียน ตะเกียบ ร้องเพลงผีเสื้อ ท้องฟ้า มะนาวผ้าถุง ดาวตก ชิงช้าเศรษฐีกระเป๋า ดีกา ต่อมานะคะก็คือคำว่าสุขาไก่แจ้หุงข้าวชิงอูฐแล้วก็คิงคองนั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปนะคะนักเรียนสังเกตเห็นโทรทัศน์ไหมคะ โทรทัศน์ที่เขาให้มามีทั้งหมด3เครื่องใช่ไหมคะเครื่องแรกเป็นอักษรกลางเครื่องที่2เป็นอักษรสูงและเครื่องที่3เป็นอักษรต่ำนั่นเองค่ะ เรานะคะจะมาทำเครื่องที่2หรือเครื่องที่อยู่ตรงกลางนะคะนั่นก็คืออักษรสูงค่ะ วิธีการนะคะเช่นเดิมค่ะนักเรียนท่องเทคนิคการจำอักษรสูงนะคะ ผีฝากถุงถุงข้าวข้าวสารสารสารให้ฉัน สังเกตค่ะนักเรียนดูคำว่าผีหาคำว่าผีให้เจอค่ะก็คือหาผอผึ้งให้เจอค่ะวิธีการทำนะคะง่ายมากค่ะนักเรียนเราก็แค่ทำไมคะหาดินสอของเรานะคะ มาทำไมคะมาขีดคำที่เราเลือกค่ะแล้วก็เขียนลงไปในช่องว่างที่เขาให้มานะคะแต่ละบรรทัดค่ะคำว่าผีผอผึ้งครูขวัญเห็นแล้วนะคะก็คือคำว่า ผ้าถุงนั่นเองค่ะเมื่อเราเจอคำว่าผีหรือผ้าถุงแล้วเราก็ทำไมคะเราก็นำมาเขียนค่ะ ตรงช่องที่เขาให้มาของอักษรสูงค่ะเขียนคำว่าผ้าถุงนะคะ ผออาผา ไม้โทผ้า ถอ อุ งอ ถุง เวลาเขียนนะคะนักเรียนต้องเขียนให้ตัวเต็มบรรทัดนะคะ แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตามอักษร3หมู่ที่กำหนดให้ เหมือนเดิมค่ะ อักษรกลางยังไม่ต้องทำนะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูขวัญจะกากบาทไว้ให้นะคะ ว่าอักษรกลางที่นี้นักเรียนทำไหมคะ ยังไม่ต้องทำนี่นะคะ ยังไม่ต้องทำ ต่อมา ข้างล่าง อักษรต่ำก็ทำไมคะ ยังไม่ต้องทำอักษรต่ำนั่นเองนะคะครูขวัญขีดกากบาทไว้เป็นเครื่องหมายว่า ยังไม่ต้องทำอักษรต่ำเราจะมาทำ อักษรสูงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ขีดเส้นใต้ พยัญชนะที่ตรงกับอักษรสูงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ท่องคำว่า ผี ฝาก ถุง ถุง ข้าว ข้าว สาร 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 ให้ฉัน มีคำว่าผีไหมคะ นักเรียนลองดู ข้อที่6เขาบอกว่า สีเขียวให้ความรู้สึกสบายตา สีเขียวให้ความรู้สึกสบายตา ในข้อที่6นะคะ ข้อที่7เราควรสระผมให้สะอาด ข้อที่8ฝุ่นผงทำให้เป็นโรคภูมิแพ้ ข้อที่9ศีรษะหมายถึงหัว ข้อที่10ขนมฝอยทองทำจากไข่แดง เราก็มาหาค่ะ ว่าคำว่าผีมีไหมคะผอผึ้ง ถ้ามีนักเรียนก็ทำไหมคะ ถ้ามีก็ขีดเส้นใต้ ใช้อะไรขีดคะ ใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะ อย่าใช้ดินสอขีดแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่สวยงามและไม่เรียบร้อยนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ คำว่าฝากผอผึ้งไม่ได้มีตัวเดียวนะคะ เรียนสังเกตดูให้ดีนะคะ นักเรียนต้องมีความรอบคอบนะคะ ครูขวัญจะไปต่อนะคะ ต่อมาคำว่าฝาก มีไหมเอ่ยคำว่าฝากฝอฝา ก็คือคำว่าฝอยคำนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ขีดเส้นใต้คำว่าฝอย ก็คือขีดเส้นใต้แค่ฝอฝาอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ นักเรียนต้องคอยดูด้วยนะคะ ว่ามันมีคำอื่นอีกไหมนะคะ เพราะว่าครูขวัญแค่ทำตัวอย่างให้เรียนดูอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อมาคำว่าถุง ถุงก็คือถอถุงถอฐาน มีไหมคะ ถ้ามีนักเรียนก็ขีด ข้าวข้าวขอไข่ขอขวด ถ้ามีนักเรียนก็ขีดนะคะ ขอไข่ขอขวดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเขียว ขอไข่นะคะ ขอไข่ขอขวด คำว่าสารสารสารสบฤษีสสลาสอเสือ ถ้ามีก็ขีดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็หอหีบมาจากคำว่าให้ มีไหมคะ ถ้ามีก็ขีด และคำว่าฉันคือฉอชิง ถ้ามีก็ขีด ไม่มีก็ผ่านเลยไปนั่นเองนะคะ ใบงานต่อมาค่ะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกต้องหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกต้อง หน้าข้อความที่ถูกต้อง เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 พยัญชนะไทย มีทั้งหมด 4 หมู่ คืออักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำคู่ อักษรต่ำเดี่ยว ใช่หรือเปล่านะ ถ้าใช่ก็ใช้เครื่องหมายถูก ถ้าไม่ใช่ก็ใส่เครื่องหมายผิดในวงกลมนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 2 อักษรต่ำคู่ อักษรต่ำคู่ครูขวัญสอนหรือยังคะสำหรับข้อที่ 2 ยังไม่ได้สอนใช่ไหมคะ ดังนั้นในข้อที่ 2 นักเรียนทำไมคะ ยังไม่ต้องทำนั่นเองค่ะครูขวัญขีดเป็นสัญลักษณ์ไว้นะคะว่ายังไม่ต้องทำ ต่อมา ข้อที่ 3 อักษรกลาง อักษรกลางครูขวัญสอนยังคะ ถ้าครูขวัญยังไม่ได้สอนนักเรียนก็ทำไมคะ ยังไม่ต้องทำนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 อักษรสูงครูขวัญสอนไปแล้วใช่ไหมเอ่ย อักษรสูงคือพยัญชนะที่ออกเสียงสูง ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ก็ติ๊กเครื่องหมายถูก ถ้าไม่ใช่ก็ติ๊กเครื่องหมายผิดนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 ไตรยางศ์หมายถึงอักษร3หมู่ ถ้าใช่ในข้อนี้ก็ติ๊กเครื่องหมายถูก ถ้าไม่ใช่ก็ติ๊กเครื่องหมายผิดเหมือนเดิมค่ะ และต่อมา ข้อที่ 6 อักษร3หมู่ได้แก่ อักษรควบ อักษรนำ และอักษรเดี่ยว เอ๊ะครูขวัญเคยสอนแบบนี้หรือเปล่าเด็กๆ จำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้หรือไม่คุ้นเลยแสดงว่าข้อนี้ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ก็ต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใส่เครื่องหมายผิดนะคะ ลงไปในช่องนี้นะคะ โอเคค่ะ ผ่านไปนะคะสำหรับแบบฝึกหัดอันนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ไปแบบฝึกหัดต่อไปเลยแบบฝึกหัดอันนี้นะคะ เขาบอกให้เราเนี่ยเขียนคำตามที่กำหนดให้ถูกต้องอีกรอบนึงนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำตามที่กำหนดให้ถูกต้องเหมือนเดิมค่ะ อักษรกลางยังไม่ต้องทำ อักษรต่ำยังไม่ต้องทำ เราก็จะทำแค่อักษรสูงอย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างนะคะ ข้อที่ 1 ที่เขายกตัวอย่างให้เราเห็นนะคะ ผลไม้เขากำหนดผลไม้มาให้ เราก็ต้องหาอักษรสูงที่ตรงกับผลไม้ เขาให้คำว่าอะไรมาคะนักเรียน ฝรั่งนั่นเองนะคะ ซึ่งฝรั่งฝอฝาเป็นพยัญชนะต้นนะคะ อยู่ในอักษรสูงนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะคำว่าสัตว์ สัตว์ในที่นี้นะคะ มีสัตว์ตัวไหนบ้าง หรือมีสัตว์ชนิดไหนบ้างที่อยู่ในอักษรสูงนักเรียนคิดกันได้ไหมเอ่ย ลองคิดดูนะคะ ผี ฝาก ถุง ถุง ข้าว ข้าว สาร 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 ให้ ฉัน ง่ายๆเลยค่ะนักเรียน นั่นก็คือคำว่าอะไรคะ คำว่า สุนัขนั่นเองค่ะ สุนัข ซึ่งแปลว่า หมาใช่ไหมคะ ก็ถือว่าเป็นคำว่าสัตว์ใช่ไหมคะ ใส่คำว่าสุนัขอยู่ในอักษรสูง หรือนักเรียนจะหาคำอื่นก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่สุนัขก็ได้ เช่นคำว่าหมา หอมออาหมา ก็ได้เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 3กำหนดคำว่าอาหารมาให้ เราก็หาคำว่าอาหารที่มีพยัญชนะต้นอยู่ในอักษรสูงนะคะ เช่นคำว่าอะไรคะ อาหารที่เป็นพยัญชนะต้นอยู่ในอักษรสูง คำว่า ข้าวผัดก็ได้นะคะ ต่อมาชื่อเพื่อนค่ะ ถ้าเรานึกไม่ออก เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้เราเนี่ยลืมชื่อเพื่อนไปหมดแล้วนะคะ เราก็แต่งชื่อเองก็ได้ค่ะนักเรียน ชื่ออะไรดีนะ ชื่ออะไรดีนะคะ ชื่อว่า อยู่ในอักษรสูง ฝ้ายก็ได้ค่ะ ฝ้ายก็คือฝอฝา ฝออายอฝายไม่โทฝ้าย ชื่อฝ้ายก็ได้นะคะ และดอกไม้ที่อยู่ในอักษรสูง ดอกไม้ที่อยู่ในอักษรสูง มีคำว่าอะไรบ้างนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หาเจอไหมคะ คำว่าอะไรดี ลองคิดค่ะ ลองถามคุณแม่ดู แม่คะ อักษรสูง จะหาคำว่าอะไรใส่ลงไปดีคะ เกี่ยวกับดอกไม้ ขวัญจะยกตัวอย่างให้นะคะ ก็คือดอกสายหยุดค่ะ เราก็ใส่คำว่าสายลงไป ถ้าคำมันย้ำเลยก็เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ เขียนด้านซ้ายเลยชิดๆเลย สาย สอ อา ยอ สาย หอ ยอ อุ ดอ หยุดนะคะ สายหยุด ข้อที่ 6 ประเทศ หาคำว่า ประเทศ คำว่าอะไรดีคะ ที่อยู่ในอักษรสูง ยกตัวอย่างเช่นครูขวัญยกตัวอย่างให้ดูก็แล้วกัน คำว่าฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ นั่นเลยก็เขียนคำว่าฝรั่งเศสลงไปนะคะ ฝรั่ง ฝรั่งจำได้ไหมคะ ออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะ ฝรั่งเศสค่ะ สระเอ สอสลา สอเสือ ฝรั่งเศสนะคะ พอเขียนเสร็จแล้วนะคะ ไปดูที่ใบงานต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ใบงานต่อไปนะคะ เป็นใบงานสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆใบงานสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนเขียนอักษรหน้าคำที่กำหนดให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ให้นักเรียนเขียนอักษรหน้าคำที่กำหนดให้ โดยเขาจะให้เรานะคะ เขียนอักษรกลางนั่นก็คือกอไก่ อักษรสูง สัญลักษณ์ก็คือสอเสือ อักษรต่ำสัญลักษณ์ก็คือตอเต่า แต่เรานะคะจะไม่ต้องทำอักษร อะไรคะ อักษรกลางค่ะครูขวัญขีดให้เป็นสัญลักษณ์ว่ายังไม่ต้องทำนะคะ อักษรต่ำก็ยังไม่ต้องทำนั่นเองนะคะ เราจะมาดูแค่อักษรสูงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อักษรสูงคือ ผี ฝาก ถุง ถุง ข้าว ข้าว สาร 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 ให้ ฉัน ดูคำว่าผีค่ะ ผอพึ่ง มีไหมนะ มีไหมคะ มีผอพึ่งไหม ถ้ามีนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ มีผอพึ่ง ถ้ามีผอพึ่งนะคะ เราก็ทำไมคะ เขียนเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ก็คือสอเสือในอักษรสูงนะคะ เป็นอักษรสูงเป็นเครื่องหมายสอเสือนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะสอเสือ ให้เรารู้ว่าคำว่าพัชชาอยู่ในอักษรสูงนะคะ ต่อมาค่ะ ฝากคือฝอฝา เห็นแล้วนะคะ ฝรั่งเศสอยู่ในอักษรสูงก็ใส่สอเสือลงไปค่ะ ถุง ถุง หาถอถุงถอฐานให้เจอค่ะ ถอถุงถอฐานอยู่ไหนนะมีไหมเอ่ย ถอถุงถอฐาน ถ้าเกิดว่ามีก็ใส่ ถ้าไม่มีก็เลยผ่านไปนะคะ แต่เด็กๆต้องดูให้ดีนะคะ ว่ามีหรือว่าไม่มี เพราะตอนนี้ครูขวัญยกตัวอย่างให้ดู ก็ไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นะคะ ต่อมาข้าวข้าว ขอไข่ขอขวด มีไหมคะ ดูแค่พยัญชนะต้นคือพยัญชนะตัวแรกเท่านั้นนะคะ พยัญชนะตัวที่2ตัวที่3เนี่ยไม่เกี่ยวนะคะ ดูแค่พยัญชนะต้นตัวแรกอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ มีไหมคะ ขอไข่ขอขวด ถ้ามีนะคะ ก็ใส่ สัญลักษณ์สอเสือลงไป นั่นก็คืออักษรสูงคำว่าขี้เถ้านั่นเองค่ะ ใส่สอเสือลงไปนะคะ สารสารสารสามสอเพื่อนเกลอมีไหมนะ มีไหมคะ อักษร อักษรสูงสอสอสอ สอสอสอมีไหม ถ้ามีก็ใส่ลงไปนะคะ ถ้าไม่มีก็เลยผ่านไปครูขวัญเห็นแล้วค่ะ อยู่ใกล้เคียงกันเลยคำว่าสายสิญจน์กับคำว่าเศรษฐีนะคะ ต่อมาค่ะ คำว่าให้หอหีบ ถ้ามีนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายสอเสือลงไปนะคะ ดูให้ดี และคำว่าฉันคือฉอชิง ถ้ามีก็ใส่สอเสือเป็นเครื่องหมายอักษรสูงลงไปนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนง่ายหรือว่ายากคะสำหรับใบงานสุดท้าย น่าจะไม่ยากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยท่องอักษรสูงได้จนขึ้นใจแล้ว แค่นักเรียนเนี่ยดูนักเรียนก็จะรู้แล้วว่าคำไหนเป็นอักษรสูงนั่นเองค่ะ
เด็กๆ เรามาทบทวนเทคนิคการจำไตรยางศ์อักษรสามหมู่เรื่อง อักษรสูงกันนะคะ มาค่ะ เริ่มจากผี ฝาก ถุง ถุง ข้าว ข้าว สาร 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 ให้ ฉัน เห็นไหมคะว่าอักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัวนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ผี ฝาก ถุง ถุง ข้าว ข้าว สาร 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 ให้ ฉัน อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว เด็กๆจำไว้ให้ดีนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้เทคนิคการจำอักษรสูงไม่ยากเลยใช่ไหมคะรวมถึงแบบฝึกหัดที่เด็กๆเนี่ยได้ทำกันในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูขวัญก็ขอให้เด็กๆเนี่ยโชคดีในการทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในเนื้อหาต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ